ยิ่งใหญ่ของพระเจ้า ความรักที่ตัดสินใจจะลงมาในโลกนี้ เพื่อจะวายพระชนม์บนไม้กางเขน ให้กับคนบาปอย่างเราทุกคน ขอให้วันนี้เป็นการนมัสการที่เตรียมใจเราเข้าสู่พิธีมหาสนิทด้วยนะครับ เพื่อเรานั้นจะได้ตระหนัก และระลึกในพระคุณของพระเจ้าเสมอไป เพื่อชีวิตของเรานั้น จะได้ถูกเติมเต็มด้วยความรักและพระคุณของพระเจ้า และทำให้ชีวิตของเรานั้นได้ถวายเกียรติสูงสุดแด่พระองค์ พระบิดาเจ้าข้า ขอพระองค์ทรงโปรดรับรอง ในการนมัสการในเช้านี้ ให้ทุกอย่างนั้นเต็มเปี่ยมด้วยการทรงเจิมที่มาจากพระองค์ ขอเคลื่อนไหวด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้า เพื่อที่ทั้งหลายจะตระหนักและสัมผัสถึงความรักอันยิ่งใหญ่ของพระองค์ และจะให้ชีวิตทั้งหลาย ได้เป็นที่โปรดปราน และนับได้ในสายพระเนตรของพระองค์ ขอพระเกียรติเป็นของพระเจ้าในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าเอเมน เชิญพี่น้องยืนขึ้นครับ ฮาเลลูยา ทดสอบเสียงหน่อยครับฮาเลลูยา ฮาเลลูยา สวรรค์เคลื่อนลงบรรเลงด้วยเสียงเพลงเพราะแห่งราตรี ฝ่ายภูเขาก็ร้องยินดีความยินดีสร้างพร้อมกันไป เชลซีเดโอ เชลซีเด โอ เพลงถวายฉลองอะไรฉันสุขใจร้องเพลงดังๆสรรเสริญพระเจ้า สรรเสริญพระเจ้า ขอพระเกียรติเป็นของพระเจ้าของเราทั้งหลาย ขอสุภาพสตรีครับ Gloria Gloria สรรเสริญพระเจ้า สรรเสริญพระองค์สุภาพบุรุษครับ มา โก พร้อมกันสรรเสริญพระเจ้า ขอเชิญท่านผู้วางใจ เชิญท่านผู้วางใจ ชื่นใจยินดีมีชัยเชิญมาเชิญถวายสู่บาท น้อเฝ้าพระกุมารราชาแห่งจุมพี เชิญสาธุการพระเยซูเชิญสาธุการพระเยซูเชิญสาธุการพระเยซูผู้ทรงพระชน สว่างแจ้งพระ ส่องแจ้งอยู่นิรันดร์กาล เอเมน สรรเสริญพระเจ้า ฮาเลลูยาฮาเลลูยาพระบุตรพระบิดาราชันสันไม่มี เชิญสาธุการพระเยซูเชิญสาธุการพระเยซูสาธุการพระเจ้า สาธุการพระนามพระเจ้า เอเมนเอเมนเชิญสาธุการพระเยซูเชิญสาธุการพระเยซูเชิญสาธุการดังกว่านี้ได้ไหมครับ สาธุการพระนามพระเจ้าของเราทั้งหลายเชิญสาธุการพระเยซูเชิญสาธุการพระเยซูเชิญสาธุการพระเยซูมงกุฎงามเป็นของพระเยซูคริสต์ของทั้งหลาย มงกุฎงามเป็นของพระคริสต์ผู้ทรงมีฤทธิ์ความเที่ยงธรรมเอเมนมงกุฎงามจัดเต็มมากมายทุกบอกถวายแด่พระราชา ผู้ครองด้วยอำนาจฤทธาด้วยพระราศี สรรเสริญพระองค์ พระเจ้าเป็นพระเจ้าเที่ยงแท้แต่องค์เดียว ทรงครอบครองทุกสิ่งเอเมนฮาเลลูยา ทรงครอบครอง มงกุฎงามเป็นของพระองค์ มงกุฎงามเป็นของพระคริสต์ใช่แล้วพระเจ้าค่ะ มงกุฎงามพระเกียรติราศีเป็นของพระเยซูคริสต์เจ้าของทั้งหลาย เอเมน ผู้ครองด้วยอำนาจ ด้วยพระราศี เพราะพระทรงเป็น พระเจ้า องค์เดียว ทรงครอบครองสารพัดว่าไป ฮาเลลูยา อย่าหยุดครับประกาศการครอบครองของพระเจ้า อย่าหยุดครับประกาศการครอบครองของพระองค์ เอเมน ฮาเลลูยา ขอพระเกียรติเป็นของพระเจ้าของเราและขอพระพรเป็นของเราและให้ชีวิตของเรานั้นถวายเกียรติแด่พระเจ้าเสมอไปเอเมน เชิญที่ประชุมนั่งครับ นั่นคือการตัดสินใจของพระเยซูคริสต์ ที่จะตัดสินใจจะเชื่อฟังพระบิดา และลงมาในโลกนี้ เพื่อตายไถ่บาปให้กับเรา ก่อนสิ้นพระชนม์พระองค์ ได้ร้องออกมาว่า เอลีเอลีลามาสบักธานี ไฉนพระบิดา ไฉนพระองค์จึงทรงทอดทิ้งข้าพระองค์เสีย แล้วม่านในพระวิหารก็ขาดออกเป็นสองท่อน ตั้งแต่บนตลอดล่าง แผ่นดินก็ไหว ศิลาก็แตกออกจากกัน เพื่อแสดงให้เรารู้ว่า โดยความรักและการไว้พระชนม์ของพระเยซูบนไม้กางเขนนั้นความบาปได้ถูกนำออกไปจากชีวิตของเราทั้งหลาย ทั้งหลายจึงเป็นของพระองค์ วันนี้ทั้งหลายจึงเป็นของพระองค์ ฮาเลลูยา ฮาเลลูยาฮาเลลูยา ชีวิตข้าจะขอมีเพียงพระองค์ ทรงประทานให้ข้ามีชีวิตใหม่ พระโลหิตชำระภายในความรักฟื้นฟูหัวใจ สำหรับข้าพระองค์ทรงเป็นทุกสิ่งขอบคุณพระเจ้า พระองค์เป็นความหวังที่ข้าพึ่งพิง เพราะพระองค์ทรงช่วยเยียวยาทุกสิ่ง จิตวิญญาณข้าขอจำนนกับพระองค์เพียงผู้เดียวพระเยซูคริสต์ของทั้งหลาย สรรเสริญพระองค์ สรรเสริญพระเจ้า กางเขนคือชีวิต ทุกลมหายใจ ข้าเห็นชัยชนะ ของพระองค์ ผู้ทรงครอบครองทุกสิ่ง พระองค์ ชั่วชีวิตข้า ขอสุภาพสตรีร้องเพลงนี้ครับ ชีวิตทั้งหลาย ได้ถูกซื้อไว้แล้วโดยพระองค์ ด้วยราคาสูง ด้วยพระชนชีพของพระองค์ ขอทรงโปรดชำระทั้งหลายและนำพาทุกวัน ที่ทั้งหลายจะได้ติดตามพระเจ้าอย่างมั่นคงและถวายเกียรติแด่พระองค์ สุภาพบุรุษครับ พระองค์เป็นความหวังที่ข้าพึ่งพิง เพราะพระองค์ทรงช่วยเยียวยาทุกสิ่ง จิตวิญญาณข้าขอจำนนกับพระองค์เพียงผู้เดียวฮาเลลูยา ฮาเลลูยา ฮาเลลูยา กางเขนคือชีวิตทุกลมหายใจ ข้าเห็นชัยชนะ ของพระองค์ ผู้ทรงครอบครองทุกสิ่ง พระองค์ ทรงกอบกิจด้วยฤทธิ์กางเขนคือชีวิตของทั้งหลาย กางเขนคือชีวิ ต ทุกลมหายใจ ข้าเห็นชัยชนะ พระองค์ ทรงกอบกิจด้วยฤทธิ์ แสนอัศจรรย์ ชั่วชีวิตข้า และพระเยซูทรงร้องว่า เอลีเอลี ลามาสบักทานี พระบิดาของข้าพระองค์ พระเจ้าของข้าพระองค์ ไฉนจึงทรงทอดทิ้งข้าพระองค์เสีย ลงมาในพระวิหารก็ขาดออกเป็นสองท่อน สรรเสริญพระเจ้า สรรเสริญพระเจ้าพี่น้องเรายืนขึ้นให้หมดเลยไหมครับ ยืนขึ้นสรรเสริญพระเจ้ากางเขนคือชีวิตทุกลมหายใจ ข้าเห็นชัยชนะ ฮาเลลูยา ฮาเลลูยา ผู้ทรงครอบครอง พระองค์ ทรงกอบกิจด้วยฤทธิ์สุดหัวใจของเราทั้งหลาย เอเมน กางเขนคือชีวิตทุกทุกลมหายใจ ข้าเห็นชัยชนะ ของพระองค์ ผู้ทรงครอบครอง สิ่ง พระองค์สุดท้ายด้วยกัน สรรเสริญพระเจ้า สรรเสริญพระเจ้า เอเมน กางเขนคือชีวิตทุกลมหายใจ ข้าเห็นชัยชนะ ของพระองค์ ผู้ทรงครอบครอง สิ่ง พระองค์ ทรงกอบกิจด้วยฤทธิ์ แสนอัศจรรย์ ชั่วชีวิตข้า พระองค์ ทรงกอบกิจด้วยฤทธิ์ แสนอัศจรรย์ ชั่วชีวิต ข้า ของหลายเป็นของพระองค์ และพระองค์เป็นพระเจ้าของข้าหลาย ขอให้ชีวิตทั้งหลายเป็นที่โปรดปรานในสายพระเนตรของพระองค์
ข้าแต่พระเจ้าขอบคุณพระองค์เจ้าที่พระองค์ไม่ได้เป็นเพียงพระเจ้าที่รักเราทั้งหลาย แต่พระองค์เป็นพระเจ้าที่ประกอบด้วยความรักและฤทธิ์อำนาจ พระองค์ทรงเป็นพระเจ้าที่ประกอบด้วย ความบริสุทธิ์ พระองค์ทรงตายสำหรับทั้งหลายบนกางเขน และพระองค์เจ้าข้า ที่ข้าพเจ้าดำเนินชีวิตอยู่ทุกวันนี้เป็นโดยความรักของพระองค์บนกางเขน ดังที่ท่านเปาโลได้กล่าวว่า ข้าพเจ้าถูกตรึงไว้กับพระคริสต์แล้ว ข้าพเจ้าไม่ได้มีชีวิตอีกต่อไป แต่พระคริสต์ต่างหากที่มีชีวิตอยู่ในข้าพเจ้า ชีวิตที่ข้าพเจ้าดำเนินอยู่ในขณะนี้ ข้าพเจ้าดำเนินอยู่โดยศรัทธาในในพระบุตรของพระเจ้า ผู้ทรงรักข้าพเจ้า และสละพระองค์เองเพื่อข้าพเจ้า โปรดให้กางเขนเด่นในชีวิตของหลาย กางเขนนั้นถูกเห็นได้ชัดในชีวิตของหลาย เพราะของหลาย รู้ว่าทั้งหลายเดินต่อไป ด้วยกำลังของไม้กางเขน อธิษฐานด้วยกันในนามพระเยซูคริสต์เจ้า เอเมน ก่อนจะนั่งนะครับ ไปทักทายพี่น้องนิดๆหน่อยๆก่อนนะครับ ทักทายกันนิดหน่อยครับ